วัสดีจ้าเห็นบ่เอามื้อแลงค่ำๆเนาะ มื้อแลงค่ำๆข่อยบ่เห็นหน้าข่อยดอกอะหน้าข่อยก็ผู้เก่าหั่นล่ะ สาวดังแมดผู้เก่าละอะ ผัดกะเพรา บ่แม่นผัดกะเพราค่ะโทษทีคะน้าคะน้าอ่าเนื้อ มันบ่มีหมูกรอบข่อยก็เลยต้องใส่เนื้อ คะน้าเนื้อกรอบ อืม นะคะเนาะ คะน้าเบิ่ง มีไปแต่กินไปแต่กินแหมผักคะน้า พี่น้องสองกำ หาทางดากทางก้นมือเองข่อยขึ้นฮอดตลาดอยู่ซุมแพไปยืมเอายามใดก็ได้ คะน้ามีอะไรคะกระเทียม ทุบทุบทุบมีหอมแดงน้อยๆ อ่า มีหอมแดงน้อยๆไปนำ ซอส น้ำมันหอยสองชนิดนะคะน้ำมันหอยสองชนิดชนิดหนึ่งชนิดที่สองน้ำมันหอยนี่ความลับไม่ใหญ่ดีไม่ค่อยบอกใครหรอกน้ำมันหอย คิด น้ำมันหอยอันนี้แม่ยายนีคิดว่าเดี๋ยวจะเสร็จแม่ยายนีอีกนี่น้ำมันหอยอันนี้ บางคนจะไม่ค่อยรู้อันน้ำมันหอยอีตัวนี้มัน ไม่เค็มไม่เค็มอ่ะอันนี้เนื้อนะคะแม่แม่แม่น้องนาใส่เนื้อ เนื้อติดมันไหมพี่น้องเนื้อที่เพิ่นเนื้อที่เขาเอาทำสเต็กเนี่ยข่อยเอามาผัดใส่น้ำมันไฟไม่ให้ผัวข่อยกิน ไม่อยากบาร์บีคิวหรอก สเต็กมันก็ คำว่าสเต็กเป็นแบบไหนใช่ไหมคะสเต็กก็คือ เนื้อที่เขาเนื้อที่สำหรับเฉพาะเอามาทำสเต็กแต่แล้วทีนี้ การนิยมของฝรั่งคือฝรั่งชอบกินเนื้อใช่ไหมล่ะคะอ่า ฝรั่งชอบกินเนื้อแล้วพวก แล้วก็เอามาย่างให้มัน ให้เนื้อมันเยิ้มกินแล้วเวลาหย่ำพลอยๆเข้าปากเป็น เป็นเมาเทียนอยู่ในปากเจ้าของแซ่บ อ่าฝรั่งเขาก็เลยนิยมสเต็กเนื้อ นิยมเนื้อกินเนื้อกันอืมมันไม่ได้ มันไปแพงน้ำอีหยังมันตีพี่น้องสเต็กมันไปแพงอยู่กับตรงโน้น ซอสเออน้ำซอส แล้วก็เนื้อเนี่ยแหละอันดับแรกก็คือเนื้อละเนื้อก็ต้องเป็นเนื้อรสแพงอ่ะใส่คะน้าไป เนื้อก็ต้องเป็นเนื้อเกรดที่ดีเกรดเฉพาะสเต็กยำให้มันเมาเทียนอยู่ในปากเขานุ่มนานาอืม ผัดให้มันสุกมากมันก็จะไม่แซ่บนะเนี่ย เนื้อเนี่ย มันจะใส่อะไรคะน้ำมันหอย อืมน้ำมันหอยไปนะคะอ่า นี่อีกกระบุกหนึ่งไปหมดเลยน้ำมันหอยอืม น้ำตาลนิดหนึ่ง ใส่ไปหมดเลยน้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยพวกนี้จะไม่จะไม่หวานนำหน้านะโอ้ยจะไม่เค็มนะคะพี่น้องจะไม่เค็ม แอนเดียจะเป็นคนที่ชอบคะน้าหมูกรอบมากๆ คะน้าหมูกรอบแล้วก็ กินได้หมดละเพราะงั้นแอนเดียก็กินอาหารง่าย โอเคนะคะ แต่กันการไม่ละอ่ะแต่ก็สิซิมเลยเดี๋ยวบัดทีนี้ ก็สิซิมละ
Mama, I'm hungry, I'm hungry, I'm hungry.
อยู่หุ้งเลย โอเคโอเคหนูหนูหนูนากินได้นะเนี่ยกินนิดมันไม่ได้เผ็ดมากเพราะว่าพริกอันนี้มาม่าไม่ได้ตำถ้าไม่ตำไม่โขกมันจะไม่มีรสเผ็ดขึ้นมาเขากินรสชาติปลาแรมปลาแรมได้ คะน้าหมู คะน้านี่ โอเคค่ะ ใส่คะน้า ต้นหอมไปหน่อยหนึ่ง อ่ะเสร็จแล้วนะคะคะน้า ผัดคะน้า พี่น้องเสร็จแล้วแค่นี้แหละค่ะ เนื้อไม่ให้มันสุกมาก เสน่ห์ปลายจวักผู้หญิงเขาผัวอยากกินเร็วๆเฮ็ดให้มันเร็วๆมันทันปากเขาลูกเขาเนี่ยลูกเขาอยากกินกับข้าวเฝ้าเฮ็ดให้แต่บ่ายสองบ่ายสามผลให้มันค้างคะ เฮ็ดแนวกินแล้วก็แล้วเฮ็ดแนวกินบ่แล้วก็บ่แล้วเฮ็ดแนวกินบ่แล้วมันก็ด่าเขาลูกอืมทั้งผัวทั้งลูกแม่นบ่ไปแล้วค่ะ คะน้าหมูกรอบแม่เยนีเสร็จแล้ว อืมโอเคเนาะค่ะ ง่ายๆบ้านเขานั่นแหละ ไปแล้วจ้า